สวัสดีครับออมสินนะครับ
สวัสดีค่ะข้าวหอมค่ะ วันนี้เราก็มาทำส้มตำกินกัน
เราต้องมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มะละเครื่องปรุงอย่างแรกครับวัตถุดิบ
เครื่องปรุง
มะละกอนะครับมะละกอ มะเขือเทศ มะกอกพริก กระเทียมมะนาวนะครับ และเครื่องปรุงต่อไป
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาร้านะครับ และ วัตถุดิบสุดท้าย
ผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกกระเทียมค่ะ
กระเทียม
ตำค่ะ
หลังจากตำเสร็จแล้วใส่พริกลงไป
ตำให้ละเอียดค่ะ
เพื่อความเผ็ด อร่อย เมื่อตำพริกเสร็จแล้ว
ตำให้ละเอียดค่ะ
นำมะกอก มาใส่
เอาให้หมดเลยค่ะ
เข้าไป
เอาให้หมดค่ะ ตำค่ะ
หลังจากใส่มะกอกเสร็จแล้วนะครับรอดูซิว่าจะตำเสร็จเร็วไหมครับ หลังจากตำแล้ว
ตำให้ละเอียดค่ะ
หลังจากนั้น นำมะนาว ไปตำ
บีบแล้วค่ะ บีบด้วยค่ะให้มันไม่ออกนะคะ
บีบ
มาค่ะ
นะครับ บีบไม่ออกครับบีบไม่ออก หลังจากบีบเสร็จแล้วครับ ก็นำมะเขือเทศ
แล้วก็ลงไปต่อ
ไปใส่ลงไปนะครับ
ใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสเพื่อความนัว
อย่างต่อไปครับ ใส่ผงชูรสนิดเดียวนะครับไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่ลงไป
ตามด้วยน้ำปลาค่ะครึ่งช้อน
ตามด้วยน้ำปลานะครับครึ่งช้อน
เอาละค่ะครึ่งช้อนแล้วค่ะ
นะใส่น้ำปลาครึ่งช้อนลงไปนะครับ มากับใส่น้ำปลาครึ่งช้อน
แล้วก็ตามด้วยปลาร้า
ก็ตามด้วยปลาร้าแสนอร่อยนะครับ ใส่ให้เต็มช้อนเลยนะครับ เต็มช้อนนะครับ ใส่เต็มช้อนแล้วครับขั้นสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ใส่
นำมะละกอลงไปทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
แซ่บนัวๆนะครับอร่อยอร่อยชื่นใจ ใส่เยอะๆครับยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะครับ
ตามนะคะ
เดี๋ยวจะมารอดู ตอนทำเสร็จนะครับ
ต่อไปตามค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ชิมค่ะ แต่ไม่เข้าหรอกค่ะ เติมน้ำปลาร้าอีกครึ่งช้อนค่ะ
โอเคนะครับใส่น้ำปลาร้าครึ่งช้อนนะครับ
พอแล้วค่ะ
ใส่ลงไปนะครับ
ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่งั้นจะใส่ทั้งขวดไหมครับ
ข้อผิดพลาด แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
คนให้เข้ากันนะครับจะได้เพิ่มความนัวแล้วก็ตำลงไปด้วยนะครับตำเยอะๆนะครับ
ถือไว้ก่อนค่ะ พอแล้วค่ะซีมอีกรอบค่ะ
อย่างนี้นะครับ ตำ อย่างนี้นะครับ
พอแล้วค่ะซีมอีกรอบ
จะได้ความอร่อยชื่นใจ
อร่อยมากค่ะ
อ ร่อย
คลิปแค่นี้ก็ลาก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อ้ออย่าเพิ่งค่ะลืมใส่จาน ต่อไปตักใส่จานค่ะ
แล้วเราจะมาดูตอนท้ายนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ
ถือดีๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลากันก่อนนะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นี่นะครับส้มตำแสนอร่อยที่เราได้ทำกันวันนี้นะครับอร่อย หอมแซ่บนัวนัว